เขาเคยเป็นทุกอย่างในชีวิตเธอจนวันที่เขาถูกเลิกจ้างงานเธอเลือกเดินจากไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองไม่มีใครคาดคิดว่าไม่กี่ปีต่อมา ชายที่เคยถูกทิ้งอย่างไร้ค่าจะกลับมาในวันที่เธอไม่เหลืออะไร และการกลับมาของเขาจะทำให้ทุกคนที่เคยดูถูกต้องเงียบงันตลอดชีวิตเสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอธนานั่งนิ่งอยู่บนโซฟาเก่าในห้องเช่าแคบๆมือกำจดหมายยับยุยี่แน่นจนแทบคลี่ไม่ออกเขาอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่จำทุกถ้อยคำได้ขึ้นใจ บริษัทมีความจำเป็นต้องปรับโครงสร้าง ขอขอบคุณสำหรับการทำงานที่ผ่านมาเพียงไม่กี่บรรทัดแต่กลับทำให้โลกทั้งใบของเขาพังลงในคืนเดียวธนาวางจดหมายลงสูดลมหายใจลึกเขาอายุ 35 ปีมีงานมั่นคงเป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และกำลังจะแต่งงานกับพลอยผู้หญิงที่คบกันมากว่า 7 ปีทุกอย่างควรจะสมบูรณ์แบบแต่คำว่าควรจะไม่เคยเมตตาใครเสียงกุญแจดังขึ้นที่ประตูพลอยเดินเข้ามาในห้องวางกระเป๋าแบรนด์เนมลงบนโต๊ะก่อนจะชะงักเมื่อเห็นสีหน้าเขาเป็นอะไร เธอถามธนายื่นจดหมายให้ผมตกงานแล้วพลอยอ่านเร็วๆสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยไม่ใช่ความตกใจ แต่เป็นความไม่พอใจที่พยายามซ่อนแล้วจะเอายังไงต่อเธอถามเสียงเรียบผมจะหางานใหม่ผมมีประสบการณ์ยังไงก็ต้องได้พลอยหัวเราะเบาๆธนามันไม่ง่ายแบบนั้นนะคืนนั้นทั้งสองแทบไม่ได้พูดกันอีกธนานอนไม่หลับคิดถึงค่าเช่าค่าใช้จ่ายงานแต่งและอนาคตที่พร่าเลือน3 เดือนผ่านไปเขายังไม่ได้งานตื่นเช้าส่งเรซูเม่สัมภาษณ์กลับมาพร้อมความเหนื่อยล้าและคำปฏิเสธพลอยเริ่มกลับบ้านดึกโทรศัพท์ติดมือบทสนทนาระหว่างพวกเขาสั้นลงเรื่อยๆคืนหนึ่งเธอพูดตรงๆว่าเราควรพักกันสักพักคำว่าพักฟังดูอ่อนโยนแต่ความหมายชัดเจนเพราะผมตกงานเหรอเขาถามตรงๆเธอเงียบก่อนตอบฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ฉันเหนื่อยผมก็เหนื่อยแต่ผมไม่เคยทิ้งคุณเขาพูดเสียงสั่นพลอยลุกขึ้นแต่ฉันไม่อยากรอวันที่คุณจะลุกขึ้นได้วันนั้นเธอเก็บของทิ้งกุญแจไว้บนโต๊ะและเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาธนานั่งนิ่งอยู่นานก่อนจะหัวเราะอย่างขมขื่นเขาไม่โทษเธอแต่ความว่างเปล่าที่เหลืออยู่มันเจ็บยิ่งกว่าคำพูดใดๆเดือนต่อมาเขาต้องย้ายออกจากห้องเช่าเก็บของใส่กล่องกับกระเป๋าเดินทางเก่าๆเพียงใบเดียวชีวิตที่เคยมีทุกอย่าง เหลือเพียงความเงียบและความว่างเปล่าแต่ไม่มีใครรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาทั้งหมดเปลวไฟ ทรัพย์สินทั้งหมดที่เหลืออยู่ในคืนสุดท้ายก่อนออกจากห้องธนามองไปรอบๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่าถ้าฉันจะล้มฉันจะล้มให้สุดเขาไม่รู้เลยว่าการล้มครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีใครแม้แต่คนที่ทิ้งเขาไปคาดคิดมาก่อนและในวันที่ทุกคนคิดว่าเขาหมดค่าโลกกำลังเตรียมบทบาทใหม่ให้ชายที่ถูกทิ้งคนนี้อย่างเงียบๆเช้าวันแรกที่ธนาตื่นขึ้นในห้องเช่าราคาถูกย่านชานเมืองเสียงรถเมล์เก่าแล่นผ่านหน้าต่างแตกดังเอียดอาดกลิ่นอับของผนังชื้นทำให้เขารู้สึกเหมือนชีวิตกำลังหดแคบลงทุกวันเขานั่งบนเตียงเหล็กเก่ามองเพดานที่มีคราบน้ำเป็นวงๆแล้วถอนหายใจยาวเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะเขาเคยมีออฟฟิศกระจกมีลูกน้องเรียกหัวหน้ามีคนรักที่พูดถึงอนาคตร่วมกันแต่ตอนนี้เขามีแค่กระเป๋าเดินทางโทรศัพท์เครื่องเก่าที่แบตเสื่อมและเงินเก็บที่ร่อยหรอลงทุกวันธนาลุกขึ้นอาบน้ำด้วยฝักที่น้ำไหลกระปริบกระปรอยใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดิมที่รีดจนเงามองตัวเองในกระจกแตกๆแววตาอิดโรยแต่ยังไม่ยอมแพ้วันนี้ต้องได้อะไรกลับมา เขาพูดกับเงาสะท้อนของตัวเองแล้วเดินทางเข้าเมืองไปสัมภาษณ์งานอีกครั้งบริษัทเล็กๆ ที่เขาส่งเรซูเม่ไปเกือบเดือนก่อนเขานั่งรอในห้องเล็กๆ พร้อมผู้สมัครอีกหลายคนส่วนใหญ่ดูหนุ่มกว่าสดกว่า และต้นทุนถูกกว่าเมื่อถึงตาเขาผู้จัดการฝ่ายบุคคลมองเรซูเม่แล้วเงยหน้าขึ้น ประสบการณ์คุณดีมากนะคะแต่เราเกรงว่าคุณจะ overqualified ประโยคเดิมคำตอบเดิมความรู้สึกเดิมธนายิ้มสุภาพเข้าใจครับขอบคุณที่ให้โอกาส แล้วเดินออกจากตึกด้วยหัวใจที่หนักอึ้งท้องฟ้าครึ้มเหมือนกำลังจะฝนตกอีกครั้งมือถือสั่นขึ้นเป็นข้อความจากพลอย เราได้ยินมาว่าคุณยังไม่ได้งานถ้าจะลำบากมากฉันช่วยได้นะ ธนามองหน้าจออยู่นานก่อนพิมพ์ตอบสั้นๆว่าไม่เป็นไรผมจัดการได้ แล้วกดส่งก่อนปิดโทรศัพท์ทันทีศักดิ์ศรีคือสิ่งเดียวที่เขายังไม่ยอมเสียวันต่อมาเขาเริ่มรับงานชั่วคราวขนของยกของทำทุกอย่างที่ได้เงินแม้หลังจะปวดแขนจะล้าแต่เขาไม่บ่นทำงานเงียบๆแล้วกลับมานั่งคิดในห้องเช่าคืนหนึ่งขณะดูข่าวเศรษฐกิจจากโทรศัพท์เก่าๆเขาเห็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับสตาร์ทอัพด้านพลังงานสะอาดบริษัทเล็กๆที่กำลังทดลอง เทคโนโลยีใหม่แต่ขาดเงินทุนและคนมีประสบการณ์หัวใจธนาเต้นแรงนี่คือสิ่งที่กูถนัดนี่คือโลกของกู เขาเริ่มอ่านทุกอย่างเกี่ยวกับบริษัทนั้นศึกษาข้อมูลเขียนแนวคิดใหม่ๆ ลงในสมุดเก่าอย่างบ้าคลั่ง และในความเงียบของห้องเช่าเล็กๆ ไม่มีใครรู้เลยว่าเมล็ดพันธุ์ของการเปลี่ยนชีวิตกำลังถูกหว่านลงอย่างเงียบงัน ไม่รู้ว่ามันจะมีค่าไหมแต่การได้คิดได้ใช้สมองอีกครั้งทำให้เขารู้สึกเหมือนยังมีชีวิตหลายสัปดาห์ผ่านไปธนาตัดสินใจส่งอีเมลไปหาผู้ก่อตั้งบริษัทนั้นไม่ใช่เรซูเม่เป็นแนวคิดผมอาจไม่มีตำแหน่งไม่มีเงินลงทุน แต่ผมมีประสบการณ์และผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยคุณได้เขากดส่งแล้วนั่งรอโดยไม่คาดหวัง3วันต่อมาอีเมลดังขึ้นถ้าคุณว่างพรุ่งนี้เข้ามาคุยกันได้ไหมธนาอ่านซ้ำหลายรอบหัวใจเต้นแรงจนมือสั่นการพบกันวันนั้นไม่หรูหราไม่มีห้องประชุมใหญ่มีเพียงโกดังดัดแปลงโต๊ะไม้ยาวและคนไม่กี่คนที่เต็มไปด้วยไฟในตาคุณไม่ถามเงินเดือน เหรอ ผู้ก่อตั้งถามธนาส่ายหน้าเบาๆ ผมขอแค่โอกาส เขาเริ่มทำงานทันที ไม่มีตำแหน่งไม่มีสัญญา ไม่มีอะไรรับประกันนอกจากความตั้งใจเขาทำงานแทบไม่หยุดวิเคราะห์ปรับปรุงวางระบบ จนคนในทีมเริ่มเรียกเขาว่าพี่ธนา คืนหนึ่งเขากลับห้องเช่าดึกโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งเป็นพลอย ฉันเห็นข่าวบริษัทใหม่ที่คุณทำอยู่เธอพูด ดูน่าสนใจนะธนา คุณดูดีขึ้นนะก่อนจะพูดต่อเบาๆ เรายังเป็นเพื่อนกันได้ไหม ธนาหลับตา ผมยังไม่พร้อม เขาวางสายแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเขาไม่ได้โกรธ แต่เขายังไม่ลืม เวลาไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเริ่มเกิดขึ้นเทคโนโลยีที่ธนาช่วยพัฒนาถูกทดสอบสำเร็จนักลงทุนเริ่มสนใจบริษัทเล็กๆ เริ่มมีชื่อในวงการคืนหนึ่งหลังประชุมยาวผู้ก่อตั้งเดินมาหาเขา ถ้าไม่มีคุณเราคงไปไม่ถึงตรงนี้ ธนายิ้มบางๆ ผมก็แค่ไม่อยากล้มแล้วนอนอยู่อย่างนั้น ในขณะที่ชีวิตเขาค่อยๆฟื้นชีวิตของพลอยกลับเริ่มสั่นคลอนงานที่มั่นคงเริ่มมีปัญหาความสัมพันธ์ใหม่ไม่เป็นอย่างที่คิด และโดยที่ไม่มีใครรู้เส้นทางของคนที่ทิ้งกับคนที่ถูกทิ้งกำลังจะตัดกันอีกครั้ง ในวันที่บทบาทของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เวลาผ่านไปอีก1 ปีชีวิตของธนาเปลี่ยนไปจนแทบจำตัวเองในวันเก่าไม่ได้ห้องเช่าชานเมืองถูกแทนที่ด้วยอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แต่สะอาดเขาไม่ต้องรับงานยกของอีกต่อไปทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาพร้อมแผนงานในหัวและความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า อีกครั้งบริษัทสตาร์ทอัพที่ครั้งหนึ่งแทบไม่มีใครรู้จักเริ่มถูกพูดถึงในวงการพลังงานสะอาดนักลงทุนเข้ามาไม่ขาดสายธนาไม่มีตำแหน่งหรูหราแต่ทุกคนรู้ว่าแนวคิดระบบและการตัดสินใจสำคัญล้วนผ่านมือเขาวันหนึ่งผู้ก่อตั้งเรียกเขาเข้าห้องประชุมเล็กๆ เราจะตั้งตำแหน่งใหม่ Chief Technical Partner ผมอยากให้คุณรับธนานิ่งไป ผมไม่ใช่ผู้ร่วมก่อตั้งอีกฝ่ายยิ้ม แต่คุณคือคนที่ทำให้บริษัทนี้ยืนได้ วันนั้นธนาเดินออกจากห้องประชุมด้วยหัวใจที่หนักแน่นเขาไม่ได้รู้สึกว่าชนะใคร แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่แพ้อีกต่อไป ในขณะเดียวกันพลอยนั่งอยู่ในออฟฟิศหรูใจกลางเมืองแต่บรรยากาศกลับอึดอัดงานที่เธอเคยภาคภูมิกำลังถูกปรับโครงสร้างข่าวลือเรื่องการปลดพนักงานดังขึ้นทุกวันเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดข่าว โดยไม่ตั้งใจและชื่อที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ปรากฏตรงหน้าสตาร์ทอัพไทยด้านพลังงานสะอาดได้รับเงินลงทุนรอบใหญ่ธนาสินหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลัง มือพลอยสั่นเธอเปิดบทความอ่านอย่างละเอียดรูปถ่ายชายในเสื้อเชิ้ตเรียบๆรอยยิ้มสงบสายตานิ่งมั่นคงชายคนนั้น คือผู้ชายที่เธอเคยทิ้งไป และในวินาทีนั้นเองเธอเพิ่งเข้าใจว่า บางครั้งคนที่เราคิดว่าหมดค่าอาจกำลังเติบโตเงียบๆเพื่อกลับมาในวันที่เราไม่เหลืออะไรเลย เรียบๆแต่สีหน้าเปี่ยมความมั่นใจไม่ใช่ผู้ชายสิ้นหวังที่เธอทิ้งไปอีกแล้วเขากลับมายืนได้จริงๆ เธอพึมพำเย็นวันนั้นเธอขับรถผ่านร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่งโดยบังเอิญแล้วเห็นร่างคุ้นตานั่งอยู่ข้างในธนานั่งคุยกับทีมงานหัวเราะอย่างผ่อนคลายภาพนั้นทำให้เธอจอดรถโดยไม่รู้ตัวเธอยืนลังเลอยู่หน้าร้านอยู่นานก่อนจะเดินเข้าไปธนาเงยหน้าขึ้นสายตาทั้งสองสบกัน ความเงียบเกิดขึ้นชั่วครู่พลอยเขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆสวัสดีเธอยิ้มจางๆไม่ได้เจอกันนานเลยนะธนาพยักหน้าก็นานจริงๆ บทสนทนาสั้นๆเต็มไป ด้วยช่องว่างที่ไม่มีใครกล้าพูดทีมงานของธนาขอตัวออกไปเหลือเพียงคนสองคนที่เคยรู้จักกันดีที่สุด คุณดูดีขึ้นนะพลอยพูดเบาๆ คุณก็เหมือนกันเขาตอบสุภาพแต่ห่างเหินเธอสูดลมหายใจลึกฉันขอโทษนะสำหรับวันนั้นธนามองแก้วกาแฟ ผมไม่โกรธแล้วคำตอบนั้นไม่ได้ทำให้เธอสบายใจกลับเจ็บยิ่งกว่าเดิม ถ้าวันนั้นฉันไม่ไปพลอยเริ่มพูดธนายกมือขึ้นเบาๆ อดีตเปลี่ยนไม่ได้แต่เราตัดสินใจจากสิ่งที่เราเป็นในตอนนั้น เธอก้มหน้าฉันคิดว่าความมั่นคงคือทุกอย่าง ผมก็เคยคิดแบบนั้นธนาตอบจนวันที่มันหายไปก่อนจากกันพลอยถามเสียงแผ่ว เราจะคุยกันอีกได้ไหม ธนานิ่งไปครู่หนึ่ง ถ้ามันไม่ทำให้คุณคาดหวังอะไรคำตอบนั้นชัดเจนเกินพอไม่กี่สัปดาห์ต่อมาข่าวร้ายก็เกิดขึ้นกับพลอยบริษัทของเธอประกาศเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก และชื่อของเธอก็อยู่ในนั้นเธอเดินออกจากออฟฟิศในวันที่ฝนตกภาพนั้นเหมือนวันที่ธนาเคยเผชิญไม่มีผิดพลอยนั่งอยู่ในรถมองฝนไหลลงกระจกน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัวเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชื่อเดียวที่ผุดขึ้นในหัวคือชื่อของเขาแต่เธอไม่ได้ กดโทรออก ในขณะเดียวกันธนากำลังยืนอยู่บนเวทีเล็กๆ ในงานสัมมนานักลงทุนและนักข่าวนั่งอยู่ด้านล่างเขาพูดถึงพลังงานความยั่งยืนและการล้มแล้วลุกใหม่ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันคือครูที่แพงที่สุดแต่ซื่อสัตย์ที่สุด เสียงปรบมือดังขึ้นไม่มีใครรู้เลยว่าชายที่ยืนอยู่ตรงนั้นเคยถูกทิ้งในวันที่เขาไม่เหลืออะไรเลย เส้นทางชีวิตสวนกันอย่างโหดร้ายในขณะที่ธนากำลังขึ้นสูงชีวิตของพลอยกลับพาเธอลงสู่จุดต่ำที่สุดแต่โชคชะตายังไม่จบแค่นั้นเพราะการพบกันครั้งต่อไปจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญและจะบังคับให้ทั้งสองคนต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่ไม่มีใครหนีได้ใครกันแน่ที่ทิ้งใครและใครกันแน่ที่แข็งแรงพอจะยืนอยู่ต่อไป ฝนยังคงตกต่อเนื่องในคืนนั้นพลอยนั่งอยู่ในรถนานกว่า1 ชั่วโมงโดยไม่สตาร์ทเครื่องเธอมองไฟถนนที่พร่าเลือนผ่านม่านน้ำตามือกำโทรศัพท์แน่นแต่ไม่กล้ากดโทรออกความเงียบในรถดังยิ่งกว่าเสียงฝนความคิดย้อนกลับไปวันเก่าวันที่เธอเป็นฝ่ายเลือกเดินจากไปเพราะกลัวอนาคตที่ไม่มั่นคงถ้าวันนั้นเราอดทนอีกนิดเธอพึมพำกับตัวเองแต่ชีวิตไม่ใช่กระดาษร่างที่ลบแล้วเขียนใหม่ได้ หลายวันถัดมาพลอยเริ่มวิ่งหางานส่งเรซูเม่เหมือนที่ธนาเคยทำแต่ครั้งนี้บทบาทกลับสลับกันความมั่นใจที่เคยมีกลับค่อยๆแตกสลายกับคำปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าประสบการณ์คุณดีแต่เรามองหาคนที่อายุน้อยกว่าตำแหน่งนี้งบประมาณจำกัดเราจะติดต่อกลับคำพูดสุภาพเหล่านั้นเจ็บไม่ต่างจากคำว่าไม่ผ่านคืนหนึ่งพลอยนั่งอยู่ในห้องเช่าขนาดเล็กกว่าที่เคยอยู่มากเธอเปิดตู้เย็นที่แทบไม่มีอะไรเหลือนอกจากขวดน้ำเปล่าแล้วทรุดตัวนั่งลงกับพื้นหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นตอนนั้นเขารู้สึกแบบนี้สินะชื่อของธนาผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ปัดมันออกเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานิ้วค้างอยู่เหนือหน้าจอก่อนจะกดโทรออกในที่สุดเสียงสัญญาณดังเพียงครั้งเดียวก่อนมีคนรับสายสวัสดีครับเสียงนั้นยังอบอุ่นเหมือนเดิมพลอยกลืนน้ำลายธนาฉันเองปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งเป็นอะไรหรือเปล่าคำถามเรียบง่ายนั้นทำให้น้ำตาเธอไหลทันทีฉันไม่เหลือใครแล้วเสียงสะอื้นขาดห้วงเหมือนหัวใจที่แตกสลายปลายสายเงียบไปเพียงอึดใจก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาเบาๆแต่นิ่งแน่นคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมไปหาและในวินาทีนั้นเองพลอยก็เข้าใจว่าบางครั้งคนที่เราเคยทิ้งไปในวันที่เขาไม่เหลืออะไรอาจกลายเป็นคนเดียวที่ยังเหลือหัวใจให้เราในวันที่เราไม่เหลืออะไรเลยเมฆฝนเปลวไฟฉันตกงานแล้วเธอพูดเสียงสั่นฉันไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้พูดปลอบไม่ได้สัญญาอะไรเขาเพียงฟังอย่างเงียบๆให้เธอพูดจนหมดเมื่อเสียงสะอื้นค่อยๆเบาลงเขาจึงพูดขึ้นคุณโอเคไหมคำถามนั้นไม่ใช่คำถามของคนรักแต่เป็นคำถามของมนุษย์คนหนึ่งไม่โอเคเลยเธอตอบตามตรงนั้นพรุ่งนี้เขาหยุดเล็กน้อยเราคุยกันได้ไหมที่ร้านกาแฟเดิมพลอยพยักหน้าทั้งที่รู้ว่าเขามองไม่เห็นขอบคุณณวันถัดมาร้านกาแฟเล็กๆแห่งนั้นยังเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกของทั้งสองไม่เหมือนเดิมอีกแล้วพลอยมาถึงก่อนเธอนั่งกุมแก้วกาแฟร้อนมือสั่นเล็กน้อยธนาเดินเข้ามาในเสื้อเชิ้ตเรียบกางเกงสกธรรมดาแต่ท่าทางมั่นคงกว่าที่เคยเป็นพลอยลุกขึ้นเล็กน้อยก่อนจะนั่งลงอีกครั้งขอบคุณที่มาเธอพูดคุณโทรมาผมก็มาเขาตอบเรียบๆพลอยสูดลมหายใจฉันไม่คาดหวังอะไรนะแค่อยากขอโทษและอยากบอกว่าฉันเข้าใจคุณแล้วธนานั่งฟังเข้าใจอะไรความกลัวเธอพูดวันที่คุณตกงานฉันกลัวมากกลัวอนาคตกลัวตัวเองจะลำบากฉันเลยเลือกทางที่ง่ายที่สุดเขาพยักหน้าผมรู้แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอการทิ้งใครสักคนไว้ข้างหลังมันหนักกว่าการเดินไปข้างหน้าคนเดียวธนานิ่งไป นานก่อนจะพูดคุณไม่ได้ผิดคนเดียวผมก็ผิด ที่คิดว่าความรักจะพอแก้ปัญหาทุกอย่างได้คำพูดนั้นไม่กล่าวโทษแต่ก็ไม่เปิดทางธนาพูดเบาๆถ้าวันนี้เราเริ่มใหม่ได้ไหมคำถามนั้นทำให้บรรยากาศในร้านเหมือนหยุดนิ่งธนามองเธอสายตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนแต่หนักแน่นผมดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งเขาพูดช้าแต่ผมไม่ใช่คนเดิมแล้วเธอก้มหน้าฉันรู้และผมไม่อยากให้คุณกลับมาเพราะวันนี้ผมดีขึ้นเขาพูดต่อผมอยากให้คุณยืนได้ด้วยตัวเองก่อนน้ำตาพลร่อยไหลเงียบๆคุณเปลี่ยนไปมากธนายิ้มบางๆคุณก็เหมือนกันแค่ยังไม่เห็นตัวเองหลังจากวันนั้นธนาไม่ได้ติดต่อพลอยอีกเขาไม่ได้หนีแต่เลือกถอยออกมาอย่างมีขอบเขตเขารู้ดีว่าการช่วยเหลือใครด้วยความรู้สึกผิดจะไม่พาใครไปไกลเขาทุ่มเทให้กับงานมากขึ้นบริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดดเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเริ่มถูกใช้งานจริงในหลายจังหวัดสื่อเริ่มเรียกเขาว่าสมองเบื้องหลังคืนหนึ่งขณะธนานั่งอยู่ในห้องประชุมเขาได้รับอีเมลจากชื่อที่ไม่คาดคิดพลอยเนื้อความสั้นๆฉันได้งานใหม่แล้วไม่ได้ดีมากแต่สุจริตขอบคุณที่ไม่ช่วยฉันเพราะมันทำให้ฉันต้องลุกเองธนานั่งมองหน้าจออยู่นานก่อนจะยิ้มออกมาอย่างโล่งใจในขณะเดียวกัน เส้นทางของธนาเริ่มถูกจับตามองจากผู้คนมากขึ้นงานสัมมนาการสัมภาษณ์และข้อเสนอจากบริษัทใหญ่เริ่มเข้ามาแต่เขาปฏิเสธเกือบทั้งหมดผมไม่อยากกลับไปอยู่ในที่ที่ผมไม่มีอิสระเขาพูดกับทีมผมอยากสร้างของจริงวันหนึ่งในงานอีเวใหญ่ธนาได้รับเชิญเป็นผู้บรรยายหลักเวทีใหญ่ไฟสว่างกล้องถ่ายทอดสดจับภาพทุกมุมและในกลุ่มผู้ฟังพลอยนั่งอยู่แถวหลังสุดเธอไม่ได้มาขออะไรเธอแค่มาฟังธนายืนอยู่บนเวทีมองผู้คนตรงหน้าก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงผมเคยถูกทิ้งในวันที่ผมไม่เหลืออะไรเขาหยุดเล็กน้อยแต่ผมไม่โกรธใครเพราะวันนั้นทำให้ผมรู้ว่าถ้าผมไม่ยืนเองไม่มีใครยืนแทนผมได้พลอย นั่งฟังน้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเข้าใจและในวินาทีนั้นทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าเรื่องราวของพวกเขาไม่ได้จบด้วยการกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่มันกำลังเดินไปสู่จุดจบที่ซื่อสัตย์กับความจริงมากกว่าและบทสุดท้ายของเรื่องนี้จะไม่ใช่การแก้แค้นไม่ใช่การเอาชนะแต่มันจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ทุกคนตกใจที่สุดหลังจากงานอีเววันนั้นชีวิตของธนาเดินหน้าเร็วขึ้นกว่าที่เขาเคยคาดคิดโทรศัพท์ของเขาไม่เคยเงียบข้อเสนอความร่วมมือหลั่งไหลเข้ามาจากทั้งในและต่างประเทศลงทุนก้อนใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยฝันถึงตอนนี้กลับวางอยู่ตรงหน้าให้เลือกว่าจะรับหรือไม่รับแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเขานิ่งขึ้นไม่หวั่นไหวเหมือนเมื่อก่อนความสำเร็จไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอยากพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้วในขณะเดียวกันพลอยเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบริษัทเล็กๆเธอไม่ได้มีตำแหน่งหรูไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมทุกวันแต่เธอตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกที่มั่นคงกว่าที่เคยเป็นเธอทำงานหนักรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเองและค่อยๆได้รับความเชื่อใจจากเพื่อนร่วมงานคืนหนึ่งหลังเลิกงานพลอยนั่งรถเมล์กลับห้องเช่าเธอเปิดโทรศัพท์ดูข่าวตามปกติแล้วภาพหนึ่งก็ทำให้เธอชะงักภาพของยืนอยู่หน้าตึกสูงพร้อมพาดหัวข่าวตัวใหญ่ สตาร์ทอัพพลังงานสะอาดไทยเตรียมขยายสู่ตลาดเอเชียธนาวสินปฏิเสธข้อเสนอจากบริษัทยักษ์ใหญ่เธอยิ้มบางๆไม่ใช่เพราะเสียดายแต่เพราะภูมิใจเขาทำได้จริงๆเธอพูดกับตัวเองหลายเดือนผ่านไปทั้งสองไม่ได้ติดต่อกันอีกแต่ชื่อของกันและกันยังปรากฏอยู่ในชีวิตของอีกฝ่ายอย่างเงียบๆผ่านข่าวผ่านเรื่องเล่าผ่านความทรงจำที่ไม่ได้จางหายจนกระทั่งวันหนึ่งธนาได้รับจดหมายเชิญจากองค์กรไม่แสวงหากำไรให้เขาไปบรรยายในโครงการช่วยเหลือผู้ตกงานและผู้ที่ล้มเหลวในชีวิตเขานั่งอ่านจดหมายอยู่นานก่อนจะตอบ รับวันงานจัดขึ้นในห้องประชุมขนาดกลางผู้เข้าร่วมหลากหลายวัยบางคนยังใส่ชุดทำงานบางคนดูเหมือนเพิ่งผ่านคืนที่หนักหนาธนามองพวกเขาแล้วเห็นตัวเองในอดีตเขาพูดโดยไม่ใช้สิบต่อไม่เล่าเรื่องความสำเร็จแต่เล่าเรื่องวันที่เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องเช่าวันที่ไม่มีใครโทรมาวันที่เขารู้สึกไร้ค่าผมเคยคิดว่าถ้าไม่มีใครเลือกผมแปลว่าผมไม่ดีพอเขาพูดช้าแต่ความจริงคือบางครั้งคนอื่นไม่เลือกเราเพราะเขากลัวอนาคตของตัวเองคำพูดนั้นทำให้ใครบางคนในห้องน้ำตาไหลหลังจบงานมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาขอบคุณนะคะเธอพูดวันนี้ทำให้ฉันไม่เกลียดตัวเองธนาพยักหน้าผมก็เคยเกลียดตัวเองเหมือนกันในมุมหนึ่งของห้องพลอยยืนอยู่เธอไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่เธอเป็นอาสาสมัครในโครงการนี้และไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะเป็นวิทยากรสายตาของทั้งสองสบกันอีกครั้งไม่ตกใจไม่อึดอัดเหมือนคนที่ยอมรับอดีตได้แล้วหลังงานจบทั้งสองเดินออกมาพร้อมกันไม่มีใครรีบพูดคุณพูดดีมากพลอยเป็นฝ่ายเริ่มคุณก็ยังชอบฟังเรื่องหนักๆเหมือนเดิมทนายยิ้มเธอหัวเราะเบาๆฉันแค่ชอบความจริงพวกเขานั่งลงที่ม้านั่งหน้าตึกลมเย็นพัดผ่านเงียบแต่ไม่อึดอัดฉันไม่ได้มาขออะไรพลอยพูดแค่อยากบอกว่าตอนนี้ฉันโอเคแล้วธนาหันมามองผมดีใจและฉันไม่เสียดายอีกแล้วเธอพูดต่อไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีแต่เพราะเราต่างเส้นทางของตัวเองธนาพยักหน้าบางความรักไม่ได้มีไว้เพื่ออยู่ด้วยกันตลอดไปคำพูดนั้นไม่ได้เจ็บกลับทำให้ทั้งสองยิ้มก่อนแยกย้ายพลอยถามถ้าในอนาคตเราเจอกันอีกคุณจะไม่หนีใช่ไหมธนาหัวเราะผมไม่หนีแล้วผมแค่เลือกคืนนั้นธนากลับบ้านด้วยความรู้สึกเบาสบายเขารู้ว่าบาดแผลเก่าหายดีแล้วไม่ใช่เพราะลืมแต่เพราะยอมรับไม่กี่วันต่อมาข่าวใหญ่ก็สะเทือนวงการธนาประกาศควบรวมบริษัทกับพันธมิตรต่างชาติแต่ยังคงตำแหน่งอิสระไม่ขายตัวเองไม่ทิ้งอุดมการณ์นักกล่าวถามเขาในงานแถลงข่าวอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจแบบนี้ธนาตอบโดยไม่ลังเลผมเคยเสียทุกอย่างเพราะผมฝากคุณค่าของตัวเองไว้กับงานกับคนอื่นวันนี้ผมไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วคำตอบนั้นถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลพลอยเห็นคลิปนั้นจากโทรศัพท์เครื่องเก่าในห้องเช่าเธอยิ้มน้ำตาคลอเล็กน้อยไม่ใช่เพราะอยากกลับไปแต่เพราะดีใจที่ทั้งสองคนไม่หลงทางอีกแล้วแต่เรื่องราวยังไม่จบเพราะการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของธนากำลังจะทำให้คนทั้งประเทศรวมถึงพลอยตกใจยิ่งกว่าครั้งไหนๆและมันจะพิสูจน์ว่าการถูกทิ้งไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกตัวเองอย่างแท้จริงเช้าวันประกาศสำคัญมาถึงเร็วกว่าที่ใครคาดคิดห้องแถลงข่าวแน่นขนาดไปด้วยสื่อนักลงทุนและผู้คนจากหลากหลายวงการธนายืนอยู่หลังฉากสูดลมหายใจลึกเขาไม่ได้ตื่นเต้นกับกล้องหรือไมโครโฟนแต่ตื่นเต้นกับการตัดสินใจที่เขากำลังจะพูดออกไปต่อหน้าคนทั้งประเทศเมื่อเขาก้าวขึ้นเวทีเสียงฮือฮาค่อยๆเงียบลงธนามองไปยังแถวหลังสุดเห็นใบหน้าคุ้นตานั่งอยู่เงียบๆพลอยไม่ได้มาด้วยสถานะพิเศษเธอมาในฐานะคนฟังธรรมดาเหมือนคนอื่นแต่สายตาที่มองขึ้นมานั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจธนาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงสงบหลายปีที่ผ่านมาผมถูกถามซ้ำๆว่าความสำเร็จคืออะไรรายได้เท่า ไรถึงเรียกว่าชนะชื่อเสียงระดับไหนถึงเรียกว่าคุ้มเขาหยุดเล็กน้อยวันนี้ผมอยากตอบคำถามนั้นด้วยการตัดสินใจของผมเองเขาประกาศโครงการใหม่การจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนผู้ที่ตกงานผู้ที่ล้มเหลวและผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังให้มีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจหรือเรียนรู้ทักษะใหม่โดยไม่ต้องแลกด้วยหุ้นไม่ต้องคืนด้วยดอกเบี้ยเสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีเงินก้อนนี้ธนาพูดต่อมาจากกำไรส่วนตัวของผมไม่ใช่การตลาดไม่ใช่ภาพลักษณ์นักกล่าวยกมือถามทำไมคุณถึงเลือกทำแบบนี้แทนที่จะขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นอีกธนายิ้มบางๆเพราะผมเคยอยู่ตรงจุดที่ไม่มีใครยื่นมือให้และผมรู้ว่าสิ่งที่คนต้องการที่สุดในวันนั้นไม่ใช่คำสอนแต่คือโอกาสห้องทั้งห้องเงียบงันก่อนเสียงปรบมือจะดังขึ้นยาวนานพลอยนั่งฟังน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอไม่ได้รู้สึกว่าเขากำลังพิสูจน์อะไรให้เธอเห็นแต่รู้ว่าเขากำลังเลือกเส้นทางที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองที่สุดหลังงานจบผู้คนทยอยออกจากห้องธนาลงจากเวทีอย่างเงียบๆเพราะยืนรออยู่ใกล้ทางออกยินดีด้วยนะเธอพูดคุณทำในสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆธนาพยักหน้าขอบคุณที่มาฟังทั้งสองเดินออกมานอกอาคารแสงแดดยามบ่ายอุ่นแต่ไม่ร้อนลมพัดเบาๆเหมือนวันธรรมดาแต่ความรู้สึกไม่ธรรมดารู้ไหมพลอยพูดถ้าวันนั้นฉันไม่ทิ้งคุณฉันอาจไม่เข้าใจวันนี้เลยธนาหยุดเดินหันมามองถ้าวันนั้นคุณไม่ทิ้งผมอาจไม่รู้จักตัวเองเท่านี้เหมือนกันคำพูดนั้นไม่ใช่การให้อภัยไม่ใช่การโทษแต่เป็นการยอมรับพวกเขานั่งลงที่ม้านั่งเดิมหน้าอาคารความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันอบอุ่นเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมพลอยถามไม่มีความคาดหวังในน้ำเสียงธนายิ้มเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดแค่เคยลืมไปเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนกองทุนของธนาเริ่มช่วยผู้คนจำนวนนว่ามากเรื่องราวของคนที่ล้มแล้วลุกถูกเล่าต่อไปในสื่อแต่ชื่อของธนาเริ่มปรากฏน้อยลงเขาเลือกอยู่เบื้องหลังให้ผลงานพูดแทนพลอยก้าวหน้าในงานของตัวเองเธอไม่ได้ร่ำรวยแต่มั่นคงเธอเริ่มเป็นคนที่ให้โอกาสผู้อื่นในบริษัทเล็กๆที่เธอทำงานอยู่เหมือนที่เธอเคยได้รับทางอ้อมวันหนึ่งทั้งสองนัดเจอกันที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งเดิมไม่มีข่าวไม่มีช่างภาพมีแค่บทสนทนาธรรมดาถ้ามีคนถามคุณว่าเจ็บไหมวันที่ฉันทิ้งไปพลอยถามธนาคิดครู่หนึ่งเจ็บสิเขาตอบตรงๆแต่แผลนั้นสอนให้ผมรู้ว่าผมต้องยืนด้วยขาของตัวเองเธอยิ้มฉันก็เจ็บเหมือนกันวันที่รู้ว่าฉันทิ้งคนที่รักเพราะกลัวทั้งสองหัวเราะเบาๆไม่ใช่เพราะตลกแต่เพราะเข้าใจก่อนแยกย้ายธนาพูดขึ้นผมไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเดินไปทางไหนแต่ผมรู้ว่าวันนี้ผมไม่โกรธคุณแล้วพลอยพยักหน้าฉันก็ไม่โกรธตัวเองแล้วเหมือนกันเมื่อทั้งสองเดินแยกกันไปคนหนึ่งไม่ได้มองย้อนกลับเพราะไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วอีกคนเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่ไม่แบกอดีตเรื่องราวนี้ไม่ได้จบด้วยการกลับมารักกันไม่ได้จบด้วยการแก้แค้นไม่ได้จบด้วยใครแพ้หรือชนะแต่มันจบลงด้วยความจริงข้อหนึ่งที่ไม่มีใครสอนเราในวันที่ทุกอย่างยังดีอยู่ว่าเมื่อใครสักคนทิ้งเราไปมันอาจไม่ใช่เพราะเราไร้ค่าแต่อาจเป็นเพราะเขายังไม่พร้อมจะเดินเคียงข้างเราในวันที่ลำบากและวันที่เราลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเองวันนั้นไม่ว่าใครจะกลับมาหรือไม่เราก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะเราเลือกตัวเองเป็นครั้งแรกอย่างแท้จริง